แก้วมังกรเป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยม และมีการปลูกอย่างแพร่หลายมากขึ้นในจังหวัดแพร่ ซึ่งจากตัวอย่างเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ได้มีการรวมกลุ่มกันผลิตในรูปแบบแปลงใหญ่ จำหน่ายผลผลิตทั้งแบบสดและแบบแปรรูปส่งออกตลาดต่างประเทศ เป็นแก้วมังกรเนื้อสีแดง พันธุ์แดงสยาม สามารถสร้างมูลค่าทางการค้า ยกระดับและต่อยอด ให้เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่แก้วมังกรบ้านถิ่นเป็นอย่างมาก จุดเด่นของกลุ่มแปลงใหญ่บ้านถิ่นคือ เกษตรกรปลูกแก้วมังกรแบบอินทรีย์ทั้งระบบไม่ใช้สารเคมี ซึ่งได้รับการสาธิต สนับสนุนในด้านการใช้ปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ จากสถานีพัฒนาที่ดินแพร่อีกด้วย
เริ่มที่แรกผมเอา200 ลัก พอปลูก200 ลักมันเข้าท่าดี การบำรุงรักษาการดูแลรักษาก็บ่ยุ่งยาก การให้น้ำ ก็บ่ยุ่งยาก มันเป็นพืชทนแล้งเนาะเขาก็เลย ขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆ ถ้าใหม่ๆก็ปลูกบ่กี่คนนะครับ พอตอนหลังมาเนี่ยเขาหันเขาปลูกดีทำดีมีตลาด ก็มีคนปลูกเพิ่มมาตลาดมันก็ดีพี่น้องบ้านถิ่นกันเลยกลับมาปลูกแก้วมังกรกันเป็นส่วนมากเนาะพอปี57เขาก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน แก้วมังกรบ้านถิ่น ตั้งแต่ปี57เนาะจาก ตอนจดวิสาหกิจครั้งแรกเนี่ยมีสมาชิกอยู่แค่30คนแต่วันนี้เขามีสมาชิกอยู่80คนนะครับพื้นที่ปลูกเขาก็ 700-800 ไร่ก็ตลาดเขาก็ไปได้ดีเนาะตอนหลังมาพอแก้วมังกรเขาปลูกเยอะขึ้นมามัน จะล้นตลาดเนาะปกล้าคนกลางนี่จะกดราคาเขาหันของเขามีนักก็เลยไปศึกษาการแปรรูปก็เลยซื้อเครื่องอบมาทำการแปรรูปอบแห้งเนี่ยตรงนี้เขาจะได้เปรียบตรงนี้นะครับเขา ทำกันขึ้นมาก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของจังหวัดแพร่เลยทีเดียวครับ
ครับก็สำหรับแปลงใหญ่แก้วมังกรที่ เราอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ มีการ เข้ากลุ่มแปลงเกษตรแบบแปลงใหญ่เนี่ยเมื่อปี 2562 นะครับที่เรามาทำตรงนี้เนี่ยเนื่องด้วย คณะทำงานนะฮะ COO ของจังหวัดแพร่โดยมีหน่วยงานในต้นสังกัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่นะครับก็เขา มีความเห็นว่าแก้วมังกรเนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่น่าจะส่งเสริมในจังหวัดแพร่ หรือจังหวัด ต่างจังหวัด จังหวัดใกล้เคียงจะสนใจที่จะ นำไปทำการเกษตรนะฮะในส่วนของกรมพัฒนาดินโดยสถานีพัฒนาดินแพร่เนี่ยก็ได้สนับสนุนปัจจัย ในการปรับปรุงบำรุงดินก็ดีโดยใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะก็เช่นปุ๋ยหมักนะฮะปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ จาก สารเร่งพด2นะครับเราก็ได้มาส่งเสริมตั้งแต่ปี262นะฮะก็จะเห็นได้ว่า ส่วนนี้จะมีหญ้าเต็มหมดเลยนะฮะเขาจะตัดหญ้าโดยใช้หญ้าปกคลุมที่ดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้น และให้ย่อยสลายกลายเป็น ปุ๋ยหมักในที่สุดนะครับปัจจุบันเราก็ติดตาม ให้คำแนะนำโดยตลอดนะฮะครั้งแรกนี่ก็มีการ ประชุมนะฮะสมาชิกกลุ่มนะฮะสถานีพัฒนาดินเนี่ยได้ทำตามนโยบายของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยคือจะทำยังไงให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตนะครับซึ่งมันก็ตรงพอดีว่าแก้วมังกรนะฮะเขาจะไม่เน้นการใช้สารเคมีนะครับในกลุ่มสมาชิกทั้งหมดเนี่ยไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆนะฮะ ก็ผลผลิตก็เป็นที่น่า เชื่อถือและยอมรับนะครับทั้งในและต่างประเทศนะฮะ
ก็เป็นโชคดีเนาะโชคดีของเขาว่า พัฒนาที่ดินเนี่ยเปิ้นจะมาเข้ามาบ้านเขาอยู่ทุกเวลาแล้วก็หมอดินเนาะที่ท่านกำนันก็เมื่อกี้ก็เป็นหมอดินของหมู่ที่3ในพื้นที่ตรงนี้พอเปิ้นมาหันปุ๊บก่อนที่เขาจะเป็นแปลงใหญ่ก่อนที่เปิ้นมาสนับสนุนนะครับเปิ้นมาหันเขาปุ๊บโอ้ปลูกแก้วมังกรแหละน้ำบ่มีแหละอยากขุดซะก็มันสะ 2,500 นั่นนะเราเกษตรกรสนับสนุน 2,500 เดิมทีก็มาก็ขุดสระเนาะมาขุดสระเกษตรกรโอ้บันทินนี่เป็นร้อยๆสระแล้วนะครับของพัฒนาที่ดินมาสนับสนุนพอตอนหลังมาปุ๊บเขาได้แปลงใหญ่มาปุ๊บเพิ่นก็สนับสนุนปุ๋ยหมัก ถังหมักกากน้ำตาลโดลไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นพยายามหุ้มม้ามันนะครับมาแอวบันทินนี่เดือนนี้นี่ อาจจะมาแทบทุกอาทิตย์ครับเพราะว่าเพิ่นจะผ่านมาเพิ่นก็แวะ มาสนับสนุนอย่างดีเลยครับพัฒนาที่ดินเขานี่นะ
สถานีพัฒนาที่ดินแพร่จะคอยเป็นพี่เลี้ยงลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เกษตรกรสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในการเพาะปลูกและดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยาก รวมทั้งสามารถแปรรูปจำหน่าย ซึ่งเป็นสินค้าทางเลือกที่น่าสนใจในการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกไร่เลื่อนลอย มาปลูกแก้วมังกร ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือก โดยนำแนวคิดตลาดนำการผลิตมาปรับใช้ในกลุ่มแปลงใหญ่แก้วมังกรตำบลบ้านถิ่นแห่งนี้ให้มีตลาดรองรับ เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอน เป็นผลสำเร็จสูงสุดของกลุ่มแปลงใหญ่แก้วมังกรตำบลบ้านถิ่นเลยก็ว่าได้